สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมซานต้าพาเทรดนะครับผมวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องการเลือกโซน POI ให้มีคุณภาพนะครับผมก็เป็นเรื่องที่เพื่อนๆเนี่ยขอมาในเพจเยอะมากเลยนะครับผมวันนี้ผมก็มาทำให้แล้วนะครับผมโดยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับผมการเลือกโซน POI ให้มีคุณภาพนะครับผมก็จะใช้หลักหลักๆนะครับผมอยู่ทั้งหมด 6 ข้อดังนี้นะก็จะมีโซนนะครับผมที่อยู่ในโซนพรีเมียมหรือ discount แล้วแต่กรณีนะครับผมโซนที่ 2 ก็คือเป็นโซนที่อยู่ใน Extreme นะครับแล้วก็หลักที่3นะครับผมก็จะเป็นโซนที่มีการ sweep liquidity ก่อนหน้านะครับผมโซนที่4เนี่ยก็จะเป็นโซนที่มีแท่งเทียนกลืนกินเกิดขึ้นหรือมี imbalance ก่อนถึงโซนของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ หลักที่5นะก็คือโซนที่เกิด flip BOS หรือ CHoCH นะครับผมแล้วก็ หลักสุดท้ายที่ผมจะใช้ดูนะครับผมก็คือเป็นโซนที่มี inducement ก่อนถึงโซน POI ของเรานั่นเองนะครับผมก็ ไปอธิบายทีละตัวกันเลยดีกว่านะครับผม ข้อแรกนะครับผมโซนที่อยู่ในโซน Premium Discount นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ผมจะใช้ในการช่วยเลือกโซนเครื่องมือแรกนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ย อย่างตัวอย่างเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับผมเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมี supply เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับผมที่เราจะสามารถเทรดได้นะอย่างในตัวอย่างเนี่ยผมก็ลองตีคร่าวๆแหละ อย่างเพื่อนๆไปดูในกราฟจริงเนี่ยก็อาจจะ เห็นเยอะแบบนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ตัดไปทีละนะครับผมก็เห็นได้ว่าข้อ1นะครับผมโซนที่อยู่ในโซน premium discount นะโดยเครื่องมือที่ผมจะใช้เครื่องมือแรกนะครับผมก็จะคือเราสามารถทำได้จาก green box นะครับผมตรงนี้นะแล้วเราก็ ปุ๊บ double click ตั้งค่ามันนะครับผมที่ 0 0.51 นะแล้วก็จะได้เป็นเส้น 3 เส้นมาอย่างนี้นะครับผมโดยโซนข้างบนเนี่ยเราจะเรียกว่าโซนพรีเมียมนะครับผมหรือโซนแพงของเรานั่นเองโซนข้างล่างเนี่ยเราจะเรียกว่าโซน discount หรือโซนราคาถูกนะครับผมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเรียกว่า EQ หรือ Equilibrium หรือว่าเส้นกึ่งกลางของเรานั่นเองนะครับผมโดยเราสามารถนำมาตีในส่วนของขาของเราได้เลยนะครับผมเห็นปะก็คือเลือกจาก High ล่าสุดนะครับผมมาถึง Low ล่าสุดนะตรงนี้โดยใครที่ยังไม่ดูเรื่องโครงสร้างราคานะครับผมอันนี้ผมก็แนะนำให้กลับไปดูก่อนเนาะจะได้ไม่งงนะครับผมในส่วนของทิศทางราคานะอันนั้นก็มีตัวอย่างการใช้ green box ด้วยนะประมาณนี้เนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถเห็นปะ ตัดตำแหน่งของ supply ที่อยู่ในโซน discount ออกไปได้นะครับผมเราก็จะดูในตัวของที่อยู่ในตัวของพรีเมียมได้นั่นเองนะครับผมมาแล้วก็ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะ ข้อ2ครับก็คือโซนที่อยู่ในโซน extreme นะก็จะเห็นได้ว่าในที่นี้เนี่ย ในตัวอย่างนี้นะก็จะมี 2 โซนนะที่เป็นโซน extreme กับที่เป็น supply ปกตินะครับผมถามว่าเทรดได้ไหมนะครับผมไอโซนข้างล่างตรงนี้นะครับผมคำตอบก็คือเทรดได้นะแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยเราก็ต้องรอ confirm ในตัว lower time frame เพิ่มด้วยนะครับผมตัวข้างบนเนี่ยก็ต้องรอ confirm เหมือนกันนั่นแหละครับผมแต่ว่าตัวข้างบนเนี่ยจะมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะโฮได้มากกว่านะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ราคาเนี่ยมัน เป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับผมhigh ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น protected high นั่นเองนะครับผมก็คือการที่ market maker เนี่ยไม่ต้องการให้ high ตรงนี้เนี่ยมันถูกทำลายแล้วเสียเทรนนะครับผมก็จะมีออเดอร์เนี่ยที่มาคอยป้องกันนะในตัวของ extreme เยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหลักที่ทำให้โซนของเราเนี่ยมีคุณภาพหลักที่2นะครับผมแล้วก็หลักที่3นะครับผมก็คือมีการ sweep liquidity ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเล่ากันเลยนะครับผมว่าการเทรด smart money concept เนี่ยมันคือการที่เราเทรดตาม market maker หรือเจ้าหรือรายใหญ่อะไรก็ตามนะครับผมแล้วแต่จะเรียกนะก็คือการที่เราเนี่ยหาร่องรอยหาออเดอร์ของเขานะครับผมแล้วเราเข้าไปเทรดตามนะโดยการ sweep liquidity เนี่ยเรื่องหัวข้อ liquidity เนี่ยมันคือการกินเงินรายย่อยของรายใหญ่นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีการ sweep liquidity เกิดขึ้นแล้วมันเป็นโซนที่เราสนใจเนี่ยโซนตรงนั้นเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับผมที่ราคาเนี่ยจะโฮอยู่ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปดูหลักที่4นะ หลักที่4นะครับผมก็คล้ายๆกับหลักที่3นะครับผมก็คือมีแท่งเทียนกลืนกินก็สังเกตเห็นได้ว่าในเทรนขาลงอย่างตัวอย่างนี้นะครับผมการที่ราคาเนี่ยมันเกิดเป็น last buy ก่อนที่จะ sell ใช่ไหมครับผมเกิดเป็นแท่งอย่างนี้ขึ้นก่อนที่จะเทขายลงมาแรงเลยเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้ว่าไอ้แท่งที่เราเทขายลงมาเร็วแรงเนี่ยมันต้องใช้volume สูงมากในการขายใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็คาดหวังให้ไอตัว supply ที่มันดันราคาขึ้นไปก่อนที่จะเทขายลงมาเนี่ยมันมีออเดอร์ของ Market Maker อยู่นั่นเองนั่นก็คือความคาดหวังของเรานะครับผมโดยการที่ราคาเนี่ยเทลงมาแรงเนี่ยก็อาจจะเกิดเป็นตัว imbalance หรือ fair value gap นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นหลักข้อที่4นะครับผมแล้วก็มาดูหลักข้อที่5 ก็จะคล้ายๆกับข้อ4นะก็คือ เป็นโซนที่เกิด flip เกิด BOS เกิด CHoCH นะครับผมก็จะเป็นโซนที่ ทำให้ราคาเนี่ยมันมีการเบรกโครงสร้างได้นะครับผมโดยการที่ราคาจะเบรกโครงสร้างได้เนี่ยมันก็ต้องใช้volume ประมาณหนึ่งใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหลักข้อ5นะครับผมของเรานะโดย ตัว flip เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับผมก็จริงๆนะเรื่อง flip สามารถอธิบายเป็นคลิปใหม่ได้เลยนะแต่ในที่นี้ผมจะอธิบายเป็นแบบสั้นๆง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง flip ง่ายๆนะครับผมก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยราคาเนี่ยมีการเทรดลงมาใช่ไหมอันนี้ก็สร้างเป็นในตัวของ supply นะครับผมขึ้นมาตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ขึ้นมาชน supply นะเห็นปะ ปุ๊บขึ้นมาชน supply ก่อนหน้าตรงนี้นะครับผมแต่ว่าจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยไม่สามารถ break low เก่าลงไปได้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็เบรกทะลุขึ้นข้างบนไปเลย ตรงนี้มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่ามันมีการสู้กันของ2มือครับผมก็คือฝั่งนี้เป็น supply หรือเป็นผู้ขายนะ พยายามจะคุมตลาดนะแต่ว่าราคาเนี่ยไม่สามารถลงไปข้างล่างตาม supply ข้างบนได้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นราคาเบรกไปเลยนะเราก็จะหมายความว่าไอตัว demand ตรงนี้หรือผู้ซื้อที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีพลังสูงนั่นเองนะที่ทำให้ supply เก่าของเราเนี่ยมันโดนทำลายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น flip แบบง่ายๆของเรานะครับผมโดยเราสามารถนำไปใช้ในการเลือก POI ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลักที่ 5 นะครับผมแล้วก็หลักสุดท้ายเนี่ยคือมี inducement ก่อนถึงโซน POI นะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวไปอธิบายในกราฟเนี่ยน่าจะเห็นภาพมากกว่านะครับผมตัว inducement เนาะสำหรับใครที่ดูตัว recap trade นะครับผมก็มีการใช้ลงไปแหละในหลายๆเทรดเลยที่ผมลงไปในช่องนี้นี่แหละครับผมก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะจะได้เห็นภาพนะครับผมก็ตัวอย่างวันนี้นะครับผมที่จะพามาดูนะก็จะเป็นตัว GBP CHF นะครับผมมา time frame 1ชั่วโมงนะสำหรับใครที่อยากไปดูนะครับผมก็จะเลื่อนกลับมาแท่งนี้ละกันอ่ะวันที่ 9 กันยายนนะครับผมนะ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยราคาเนี่ยมีการ break structure ลงมาข้างบนนะครับผมอันนี้เป็น break major นะแล้วก็ break minor แล้วก็ตรงนี้เกิด ROF ขึ้น แล้วก็ break major ลงมาใหม่นะครับผมจนมาอยู่ใน range ปัจจุบันก่อนที่จะเบรกลงมาอีกนะเราก็จะได้ high กับ low ล่าสุดมานะครับผมแล้วก็สามารถตี เครื่องมือ Premium Discount ได้เลยนะครับผมก็จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีโซน supply ที่น่าสนใจนะครับผมหลักๆก็จะเป็นตรงนี้ที่เป็น Extreme นะครับผมแล้วก็จะมี ตรงนี้ที่เป็น Hidden Supply นะครับผม เห็นปะ ปุ๊บแล้วก็จะมี Supply หลักๆอยู่ 2 อันตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปเช็คแต่ละข้อกันเลยนะ ก็เริ่มจากข้อ1นะครับผมอยู่ในโซน Premium หรือ Discount นะก็จะเห็นได้ว่าทั้ง 2 อันนี้เนี่ยเราอยู่ในโซน Premium Discount นะครับหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 1 ก็ผ่านนะครับ ข้อ 2 เป็นโซน Extreme ก็จะสังเกตเห็นแล้วว่าตรงนี้เนี่ยมันมี 2 โซนใช่ไหมอ่ะโซนหนึ่งเป็นโซน Extreme โซนหนึ่งเป็นโซน Supply ปกตินะครับผมก็สามารถใช้ได้นะแต่ว่าเราต้องไปรอ confirm ใน lower time frame อีกทีหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยผมมาทำเรื่องการ confirm lower time frame ให้นะครับผมก็อันนี้ก็เดี๋ยวเช็คข้อ 2 ไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเรามีทั้ง 2 โซนใช่ไหมครับผมไปดูข้อ 3 กัน เป็นโซนที่มีการ sweep liquidity ตรงนี้ครับผมเห็นปะว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดการกวาด equal high ตรงนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับผมฉะนั้นเนี่ย supply ข้างบนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะส่งสัญญาณหลายอย่างแล้วนะว่ามันจะโฮราคาอยู่ได้นะครับผมเห็นว่าอันนี้ก็ถูกไป 3 ข้อแล้วนะครับผมมาแล้วไปดูข้อ 4 กัน มีแท่งเทียนกลืนกิน หรือมี imbalance fair value gap นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นปะเกิดแท่งเทียนกลืนกินเกิดขึ้นนะเห็นปะทุ่มขายลงมาแรงเลย แล้วก็เกิดตัวนี้เกิดเป็น imbalance เกิดขึ้นด้วยนะครับผมเห็นปะตรงนี้ปุ๊บ เกิดเป็นแท่ง imbalance ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถูกหลักข้อที่ 4 ของเราด้วยนะครับผมเห็นปะ แล้วก็ไปดูข้อที่ 5 กัน เป็นโซนที่ทำให้เกิดการ flip BOS CHoCH ซึ่งในที่นี้ supply ทั้งสองอันเนี้ยก็เป็นตัวที่ทำให้ราคาเนี่ยเกิด break of structure นะครับผมอันนี้ก็ถูกหลักข้อที่ 5 เหมือนกันนะเห็นป่ะเออตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนข้างบนตรงนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากนะที่จะโฮราคาได้นะครับผมซึ่งในที่นี้เนี่ยโซนข้างล่างเนี่ยผมก็ลบไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันมี imbalance หรือมี fair value gap อยู่ข้างบนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะ โดยสิ่งที่เราสามารถทำได้คืออะไรครับผมเราจริงๆอ่ะเราก็สามารถตั้ง sell กับตัว supply ของเราได้เลยนะสำหรับใครที่ ไม่ได้จะลงไป confirm ใน lower time frame นะครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบ การ confirm มากกว่าเนาะเพราะว่ามันจะได้ RR เยอะกว่า แล้วก็เพิ่มโอกาสในการจะโฮราคาได้มากกว่านะครับผมซึ่งในตัวอย่างนี้ผมก็ทำแบบยังไม่ confirm ก่อนนะครับผมเดี๋ยวในคลิป confirm เนี่ยค่อยแยกไปอีก part นะครับผมอันนี้ก็สามารถตั้งได้เลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ รอดูราคาได้เลยครับซึ่งในที่นี้เห็นปะราคาเนี่ยขึ้นมานะครับผม mitigate ในส่วนของ imbalance นะซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะเกิดเป็น inducement เกิดขึ้นมานั่นเองนะก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันขึ้นมา mitigate ในส่วนของ imbalance นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหลักอีกสัญญาณหนึ่งนะครับผมที่ทำให้ POI ข้างบนของเราเนี่ยมีโอกาสสูงแบบสูงมากๆเลยนะเพราะเราตรงทุกข้อเลยนะครับผมมาเห็นปะ หลังจากนั้นเนี่ย ราคาขึ้นมาในตัว imbalance นะครับผมก็จะมีเทรดเดอร์รายย่อยทั้งหลายเนี่ยคิดว่าราคาของเราเนี่ยขึ้นมา mitigate ในส่วนของพรีเมียมของขาใหญ่ตรงนี้แล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะมีรายย่อยนะครับผมเข้าไปทำการ short นะครับผมแต่จะเห็นได้ว่าในอนาคตเกิดอะไรขึ้น ราคา sweep ตัว inducement ของเราขึ้นมาข้างบนเลยนะครับผมตรงนี้ เห็นว่าก็มา tap ในตัวของ supply ของเราเลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็มีการเทขายลงมาแรงเลยนะครับผมเห็นว่าอันนี้ก็ เป็นหลักการเลือก POI ของผมนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ ปุ๊บ ขึ้นมา mitigate ตรงนี้นะครับผมเห็นป่ะเป็นการ mitigate ครั้งสุดท้ายก่อนที่ราคาจะเบรกลงไปแรงนะครับผมเห็นป่ะตรงปลายไส้นี้นะแล้วก็เกิดเป็น break of structure ลงนะครับผมอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของการเลือกโซน POI ให้มีคุณภาพนะครับผมก็ถามว่าถ้าไม่ครบทั้ง 6 ข้อเนี่ยเราสามารถเทรดได้ไหมจริงๆก็เทรดได้นะครับผมแต่ว่าการที่โซนของเราเนี่ยมันตรงกับหลักเนี่ยมากเท่าไหร่เนี่ยโซนของเราเนี่ยก็จะมีคุณภาพมากขึ้นเท่านั้นเลยนะครับผม โดยเราก็ต้องนำนะครับผมในการเลือกโซน POI ของเราเนี่ยไปประกอบใช้กับเรื่องอื่นด้วยนะครับผมทั้งเรื่อง Market Structure เรื่อง Order Flow เรื่องการที่ confirm ใน Time Frame ย่อยหลังจากราคาเข้ามาในโซนของ POI ของเราแล้วนะ อันนี้เราก็ต้องนำไปประกอบใช้ในหลาย ๆ เรื่องนะครับผมก็จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีวิธีการเลือก POI ที่ลึกกว่านี้นะครับผมแปลว่าเราใช้ในส่วนของ substructure เลือกอะไรพวกนี้แต่ว่าในที่นี้เดี๋ยวมันจะลึกเกินไปเนาะอันนี้ก็มาเป็นพื้นฐานการเลือก POI ให้มีคุณภาพก่อนนะครับผมก็หวังว่าวันนี้คลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามในส่วนของ Facebook YouTube ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับการเทรดทุกท่านนะครับผมก็สวัสดีครับ